เพิ่มยอดขายให้พุ่งกระฉูดด้วยแพคเกจจิ้งงานม้วน ราคาต่อชิ้นเริ่มต้นแค่หลักสตางค์อยากได้กำไรแบบกล้วยๆต้องใช้ตัวช่วยกับแพคเกจจิ้งงานม้วน ใช้กับเครื่องบรรจุอัตโนมัติ ลดต้นทุน ลดค่าแรง แถมผลิตได้เยอะขึ้นกำไรก็มาเพียบ ช่วง JT Review ขอมาอวยยศแพคเกจจิ้งกล้วยฟรีซดรายที่จะช่วยดันยอดขายให้พุ่งทะยาน ดีไซน์สีสันเหลืองสดใส เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าคือกล้วย มีน้องกล้วยหน้าตายิ้มแฉ่ง กลุ่มลูกค้าเด็กน้อย อร่อยแบบมีประโยชน์ ใครเห็นก็ต้องอยากหยิบไปชิม ฟอนต์ใหญ่อ่านง่ายชัดเจนสบายตา แถมใช้วัสดุ food grade อย่างดี ถนอมกล้วยให้สดใหม่ กรอบอร่อย ผลิตได้ใน 14-20 วัน CEO มือใหม่ไฟแรง เริ่มต้นธุรกิจกล้วยแบบมั่นใจเกินร้อย ต้องผลิตแพคเกจจิ้งจาก JT Screen การันตีความปัง ลงทุนกับแพคเกจจิ้งดีๆ กำไรคืนกลับมาแน่นอน ด้วยความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า 7,500 แบรนด์ ปรึกษาฟรี ออกแบบฟรี ทักมาตอนนี้ได้เลย